เรียนท่านคณะกรรมการการประเมินการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice ที่เคารพทุกท่าน ดิฉันนางจุรี ชูเกื้อ ตำแหน่งครู วิทยฐานะชำนาญครูชำนาญการ ปฏิบัติหน้าที่เป็นครูผู้สอนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ของโรงเรียนวัดท่าช้าง ท่าช้างประกิตศึกษา อำเภอเสาไห้ จังหวัดสระบุรี สำหรับแรงบันดาลใจในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนเรื่องการจัดการเรียนรู้เชิงประสบการณ์ การปลูกผักไฮโดรโปนิกส์สร้างอาชีพตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพมีดังนี้ ความสำคัญของผลงานหรือนวัตกรรมที่นำเสนอ 1.1 ความเป็นมาและความสำคัญของสภาพปัญหา โรงเรียนวัดท่าช้าง ท่าช้างประกิตศึกษาเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีพื้นที่ด้านหลังโรงเรียนติดแม่น้ำป่าสัก แต่มีข้อจำกัดคือ สภาพดินเป็นลูกรังไม่เหมาะสมกับการปลูกผักต่างๆ ในฤดูฝนน้ำจะท่วม สวนเกษตรจะมีวัชพืชมาก ภัยธรรมชาติจากภาวะโลกร้อนทำให้ฤดูการผลิตเปลี่ยนแปลงและศัตรูพืชระบาดเพิ่มขึ้น ดังนั้นการปรับเปลี่ยนการปลูกในภาชนะปลูกให้ยกพื้นสูงขึ้นเพื่อป้องกันน้ำท่วมถึง เป็นการทำการเกษตรรูปแบบใหม่ โดยใช้เทคโนโลยีต่างๆ ที่มีความแม่นยำสูงในการควบคุมน้ำและปุ๋ยมาช่วยในการทำงาน โดยให้ความสำคัญเกี่ยวกับความปลอดภัยต่อผู้บริโภค สิ่งแวดล้อมและเป็นการใช้ทรัพยากรให้คุ้มค่าที่สุด การจัดการเรียนรู้เชิงประสบการณ์การปลูกผักไฮโดรโปนิกส์สร้างอาชีพตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง จึงเป็นทางเลือกที่ต้องดำเนินการบูรณาการกับกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ มุ่งเน้นให้ผู้เรียนเกิดทักษะอาชีพที่ดีต่อ ยอดอดีตปรับปัจจุบันและสร้างคุณค่าในอนาคตเป็นการส่งเสริมผู้เรียนให้มีทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 1.2 แนวทางการแก้ปัญหาและพัฒนา การจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เป็นกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ แนวคิดของการจัดการเรียนรู้เชิงรุกเป็นกระบวนการเรียนการสอน ที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในชั้นเรียน สร้างปฏิสัมพันธ์ ระหว่างครูผู้สอนกับผู้เรียน มุ่งให้ผู้เรียนลงมือปฏิบัติโดย มีครูเป็นผู้อำนวยความสะดวกสร้างแรงบันดาลใจ ให้คำปรึกษา ดูแลแนะนำทำหน้าที่เป็นโค้ชและพี่เลี้ยง แสวงหาเทคนิควิธีการจัดการเรียนรู้และแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย ให้ผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างมีความหมาย ผู้เรียนสร้างองค์ความรู้ได้ มีความเข้าใจตนเอง ใช้สติปัญญาคิดวิเคราะห์สร้างสรรค์ผลงานนวัตกรรม ที่บ่งบอกถึงการมีสมรรถนะสำคัญในศตวรรษที่ 21 2. วัตถุประสงค์และเป้าหมายของผลงาน 1 เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับหลักการปลูกผักไฮโดรโปนิก ดูแลรักษาและสร้างแปลงปลูกผักไฮโดรโปนิกได้ 2. นักเรียนได้พัฒนาการเรียนรู้โดยใช้หลักวิธีการจัดการเรียนรู้เน้นผู้เรียนเป็นมีส่วนร่วมในการฝึกปฏิบัติ 3. เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีความซื่อสัตย์สุจริตมุ่งมั่นในการทำงาน เป้าหมายเชิงปริมาณ 1 นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ได้รับการจัดประสบการณ์เกี่ยวกับการเตรียมวัสดุในการเพาะเมล็ดพันธุ์ผักในแผ่นฟองน้ำ 2 นักเรียนได้รับการส่งเสริมและฝึกทักษะอาชีพ โดยใช้กระบวนการจัดการเรียนรู้เน้นผู้เรียนมีส่วนร่วมและลงมือปฏิบัติจริง 3 นักเรียนได้รับการพัฒนาความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับ หลักการทำงานและเห็นคุณค่าของอาชีพเกษตรกรรม เป้าหมายเชิงคุณภาพ 1 นักเรียนทุกคนได้รับการพัฒนาความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับงานเกษตร 2. นักเรียนทุกคนได้รับการส่งเสริมและมีทักษะในความรู้ในด้านการปลูกผักไฮโดรโปนิก การดูแลรักษาและโรงเรียนมีนวัตกรรมเพื่อหรือวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ 3. นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์มีวินัยใฝ่เรียนรู้ ซื่อสัตย์สุจริตมุ่งมั่นในการทำงานและมีจิตอาสา 3. กระบวนการผลิตผลงานหรือขั้นตอนการดำเนินงาน 3.1 การออกแบบผลงานหรือนวัตกรรม การจัดการเรียนรู้เชิงประสบการณ์ ปลูกผักไฮโดรโปนิกส์สร้างอาชีพ ตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงส่งเสริมให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้จากการปฏิบัติ เป็นประสบการณ์ที่เป็นรูปธรรม กลุ่มเป้าหมายคือนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 จำนวน 6 คน ควบคุมการปฏิบัติผลิตผลงานโดยใช้รูปแบบท่าช้างโมเดล กำกับควบคู่กับวงจร PDCA 3.2 การดำเนินงานตามกิจกรรมหรือแผนการบริหารจัดการที่กำหนดขั้นตอนที่ 1 ศึกษาถึงปัญหาของแปลงเกษตร ในพื้นที่ 2 ขั้นตอนที่ 2 หาแนวทางปลูกพืชใหม่ด้วยการศึกษาดูงานเกี่ยวกับผักไฮโดรโปนิก 3. จัดหางบประมาณจากโรงเรียนหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง 4. จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ 5. นักเรียนเรียนรู้และปฏิบัติขั้นตอนวิธีการเพาะปลูก เมื่อเก็บผลผลิตสามารถนำผักไปขายได้ 6. ส่งผลงานเข้ารับการประเมินจัดอบรม หรือจัดแสดงนิทรรศการรับการศึกษาดูงาน 3.3 ประสิทธิภาพของการทำงาน จากการดำเนินการจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ผู้เรียน โรงเรียนวัดท่าช้างท่าช้างประกฤตศึกษาได้รับการพัฒนาคุณภาพการศึกษาเต็มตามศักยภาพด้วยตนเอง และพัฒนาทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 3.4 การใช้ทรัพยากร คณะครูนักเรียนใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ในโรงเรียน และในชุมชนอย่างประหยัดและคุ้มค่าให้มีประสิทธิภาพสูงสุดเกิดประสิทธิผล รวมถึงเข้าใจและนำเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการจัดทรัพยากรที่มีอยู่ของตนเอง 4. ผลการดำเนินการผลสัมฤทธิ์และประโยชน์ที่ได้รับ 4.1 ผลสัมฤทธิ์ตามจุดประสงค์ 1. หลังจากเสร็จสิ้นโครงการนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 สามารถปลูกผักไฮโดรโปนิก และขยายผลให้กับผู้ปกครองที่สนใจและมีแหล่งเรียนรู้ในโรงเรียน 2. นักเรียนได้รับการส่งเสริมฝึกทักษะอาชีพโดยใช้กระบวนการจัดการเรียนรู้ ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญได้สูงกว่าเป้าหมาย100% 3. นักเรียนจำนวน 6 คนได้รับการพัฒนาความรู้ที่เกี่ยวข้อง กับการปลูกผักไฮโดรโปนิกมีผลสำเร็จสูงขึ้นกว่าเป้าหมาย80% 4. นักเรียน มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ระดับ 2 ขึ้นไป100%มี มีวินัยสุจริต และก็มีจิตอาสา 4.2 ผลสัมฤทธิ์ของงาน นักเรียนมีความภาคภูมิใจในผลงานของตนเอง มีทักษะการคิดแก้ปัญหาและทักษะด้านการทำงานเป็นกลุ่ม นักเรียนมีความรู้ความสามารถในการเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง มีทักษะชีวิต และทักษะอาชีพ มีพื้นฐานในการศึกษาต่อและประกอบอาชีพ 4.3 ประโยชน์ที่ได้รับ 1 นักเรียนได้รับการพัฒนาทักษะอาชีพ นำเทคโนโลยีมาใช้ในเกษตรยุคใหม่ การปลูกผักไร้ดิน ปลอดสารพิษไว้รับประทาน หรือเพิ่มรายได้กับผู้ปกครอง 2 ครูผู้สอนจัดกิจกรรมการเรียนรู้เน้นผู้เรียนมีส่วนร่วม ได้ลงมือปฏิบัติจริงด้วยตนเอง ส่งผลให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์เพิ่มขึ้น 5 ปัจจัยความสำเร็จ 5.1 สิ่งที่ช่วยให้ประสบความสำเร็จ 1 โรงเรียนส่งเสริมและสนับสนุนการจัดกิจกรรมที่เน้นการมีส่วนร่วม 2 โรงเรียนได้รับความร่วมมือจากกรมพัฒนาที่ดินจังหวัดสระบุรีมาถ่ายทอดความรู้แก่เกษตรด้านการเกษตรแก่ครูและนักเรียน และมอบเมล็ดพันธุ์แก่โรงเรียนเพื่อใช้ใน การจัดการเรียนการสอน 3 ครูผู้สอนได้รับการอบรมถ่ายทอดความรู้จากโครงการลูกพระดาบสจังหวัดสมุทรปราการ 3 ครูมีความตั้งใจและมีความเตรียมพร้อมในการจัดกิจกรรมเป็นอย่างดี และ 4 นักเรียนรู้จักวางแผนเห็นคุณค่าของการปลูกผักไฮโดรโปนิก ปลูกผักไร้ดิน 6 บทเรียนที่ได้รับ 1 ผลต่อนักเรียน นักเรียนได้รับการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ด้วยการปลูกผักไฮโดรโปนิก มีทักษะการปลูกผักไฮโดรโปนิก และนักเรียนได้ผ่านกระบวนการเรียนรู้ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงคิดเป็น100%และมีผล ความพึงพอใจต่อการจัดกิจกรรมในภาพรวมมีระดับอยู่ในระดับมาก 2 นักเรียนมีคุณธรรมจริยธรรมและมีจิตสำนึกเชิงบวกในการดำรงชีวิตในสังคมปัจจุบัน 2 ผลต่อครูผู้สอน ครูมีการสร้างนวัตกรรมทางการศึกษา คิดสร้างสรรค์รูปแบบนวัตกรรมเพื่อแก้ไขปัญหา ให้การพัฒนางานมีประสิทธิภาพสูงสุด 3 ผลการบริหารจัดการของโรงเรียน โรงเรียนมีผลการศึกษาหรือวิจัยการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพ และเพื่อแก้ปัญหาการเรียนการสอน และยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ 7 การเผยแพร่ 7.1 การเผยแพร่ 1 เผยแพร่ทางเว็บไซต์โรงเรียนวัดท่าช้าง ท่าช้างประกิจศึกษา 2 เผยแพร่ด้วยการจัดนิทรรศการตลาดนัดการเรียนรู้สู่การพัฒนาทักษะอาชีพ เมื่อวันที่ 13 มีนาคม พุทธศักราช 2567 ณ โรงเรียนบ้านม่วงฝ้าย 3 เผยแพร่ผ่าน YouTube 7.2 ได้รับการยอมรับหรือรางวัลที่ได้รับ 1 ได้รับการยอมรับจากคณะกรรมการ สถานศึกษาผู้ปกครองและหน่วยงานอื่นๆ ประเมินจากการให้ความร่วมมือและให้ความช่วยเหลือด้านปัจจัย อุปกรณ์สนับสนุนการเรียนรู้ของนักเรียน 2 ได้รับเกียรติบัตรสถานศึกษายอดเยี่ยม ระดับเหรียญเงินประเภทประถมศึกษาขนาดเล็กด้านวิชาการ โอเบกอวอร์ด ครั้งที่ 12 ประจำปีการศึกษา 2565 ถึง 2566 ระดับภาคกลางและภาคตะวันออกเมื่อวันที่ 30 สิงหาคม พุทธศักราช 2567 ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่าน สามารถเยี่ยมชมและ สนับสนุนซื้อผักไฮโดรโปนิกผักปลอดสารพิษได้ที่โรงเรียนวัดท่าช้าง ท่าช้างประกฤตศึกษาขอบคุณค่ะ
ธรรมดาต้นใหญ่ อันนี้จะกวางตุ้งฮ่องเต้อันนี้จะเป็นผักกาดอันนี้ใช่ไหมอ่ะถือป.2 ป.1 ป.2มาอะไรลูก อันนี้ถือไว้ถือฟองน้ำฟองน้ำนี่จะมีเป็นช่องๆเห็นไหมคะมีเป็นช่องเป็นช่องเวลาถอดออกมามันจะมาเป็นเช็ดฉะนั้นแต่ละช่องมันจะมีรูของมันเห็นไหมคะหนึ่งช่องสองช่องเวลานักเรียนหยอดเมล็ดต้องหยอดในช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ เห็นไหมคะน้องน้องอยู่ในนี้ลูกในช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้นะ ในถอดเสร็จคุณครูก็มีน้ำเปล่านะคะมีน้ำเปล่าให้แล้วก็มีไม้ ไม้เสียบแล้วก็มี เมล็ดพันธุ์อันนี้คือขั้นตอนการเพาะซึ่งครูจะให้เพาะแล้วรอไปอีก2 อาทิตย์ 2 อาทิตย์นักเรียนต้องมาดูวันจันทร์ว่าเมล็ดมันโผล่มาแล้วยังต้นทีนี้มันลอยใช่ไหมคะใส่แล้วมันลอยเวลาลอยเพราะเมล็ดมันจะไม่ขึ้นฉะนั้นขั้นแรกนักเรียนต้องกดลงไปให้น้ำมันซึมซับกับ ฟองน้ำกดลงไปนักเรียนกดเองเบาๆ ทราบแล้วว่ามีอะไรบ้างใช่ไหมดูฟองน้ำก่อนฟองน้ำจะมีสี่เหลี่ยมเห็นไหมมีรูสี่เหลี่ยมเห็นไหมคะ มันอยู่ตรงนี้ทีนี้แต่ละก้อนก็มีสี่เหลี่ยมปากอยู่ใช่ไหมเช่นนี้เวลาถอดก็ถอดใส่น้ำนี่เอามือขยำเลยกดลงไปช่วยกันกดกดแรงๆกดแรงๆไม่ตกกดอย่างเดียวกดอย่างนี้กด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 การหยอดไม่พอก็เติมได้วิธีการหยอด วิธีการหยอดหนึ่งไม้เราแห้งอยู่ใช่ไหมเราเอาไปจุ่มน้ำก่อนจุ่มน้ำก่อนแล้วก็จิ้มมาครั้งละหนึ่งเมล็ด ไม้ไม่หยอดลงไปใน ไม้นี่แล้วก็หยอดไปในหลุมหนึ่งหลุมไม่ลึกมาก ประมาณนี้ลงไปอีกนิดนึงหลุมนี้ตรงนี้นี่ตรงนี้อันนี้ช่องเนี่ย เลื่อนมาตรง
เฝ้ารอวันที่ต้นผักจะโต จะได้เก็บไปฝากทุกคน ผักบุ้งไปฝากคุณย่าแตงกวาไปฝากคุณปู่คะน้าแบ่งให้คุณครู และเพื่อนๆทุกคนคุณตาคุณยายพ่อแม่พี่น้องอย่าบ่นอย่าน้อยใจนะจะได้กินผักแน่นอน